วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อ่าวันที่สามสิบพฤศจิกาอ่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วของเดือนพฤศจิกาอ่าสามสิบเอ็ดไม่มีแล้วพฤศจิกาอุณหภูมิติดลบแปดองศาอ่าวันนี้พามาชมพามาดู สักพักจะจะถึงวิธีการทำบุญตักบาตรธาตุหลวง วันนี้พามาชมหิมะก่อนก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในขาวหนาวเย็น วันนี้พามาชม พามาชมด้านในทีนี้เดินเข้ามานี่ตักตักตักขึ้นมานี่ก็ช่วงนี้ก็มีหิมะอุณหภูมิติดลบห้าองศา ใบทรงใบสน เดินเข้ามาด้านในศาลา ยินดีต้อนรับผู้ที่จะมาทำบุญตักบาตรธาตุหลวงวันนี้ เดินเข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นประตู เปิดเข้าไปแบบสบายเลยด้านใน ช่วงนี้พระสงฆ์ก็ ทำบุญ ตักบาตรธาตุหลวงช่วงนี้ ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วบาตร นี่บาตรลูกใหญ่ๆนี่ก็คือบาตรสวรรค์ บาตรสวรรค์บาตรสวรรค์ใส่อะไรใส่ปัจจัย ช่วงนี้ก็อุปกรณ์ อาหาร ที่จะเตรียมใส่บาตรก็จะมี กล้วยแอปเปิลส้มแล้วก็ข้าวต้ม กล้วย แอปเปิลข้าวต้มแล้วก็ไข่ ช่วงนี้ด้านเดินเข้ามาด้านใน ด้านในก็จะมาเจออ่ะ โยมทำกำลังทำไอ้นี่อยู่ อ๋อ โยมทำไอ้นั่นอยู่ เพิ่นทำต้นเงินประดับประดา ฟังข่าวเป็นเรื่องปกติในต่างประเทศต้องเสพข่าว วันนี้ทำบุญธาตุหลวง ธาตุหลวงก็คือนี่แหละพระธาตุจำลอง จากเวียงจันทร์ เอามาจำลอง ท่านี้ก็เป็นที่นั่งของพระสงฆ์ที่จะสวด ชัยมงคลคาถา มองไปทางด้านนี้ก็มีแต่หิมะ นี่ พามาชมพามาดู ทางด้านนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะพระประธาน ต้นเงินแล้วก็ปัจจัยใครจะเป็นเจ้าพงเจ้าภาพ ก็ถวายปัจจงปัจจัยพระไตรจีวรแล้วก็นี่เลยเลย นี่ก็ธาตุหลวงจำลองไอ้นี่ก็เป็นพระประธาน พระประธานอ่ะ ช่วงนี้ก็ กำลังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตกแต่งประดับประดาอาสน์สงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็กำลังจะ เข้าสู่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็เป็นสวดมนต์ข้ามปีในบุญถัดต่อไป ตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับวันนี้บุญธาตุหลวงธาตุหลวง ทำบุญธาตุหลวง ขอเชิญญาติโยมร่วมทำบุญด้วยกันสาธุ